สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดี แฟนเพจมิ้มล้อเหล็กด้วยครับ โอ้มาดูรถคันใหม่ของป๋าชาติครับ บอสเมื่อกี้ใหญ่เลย บอสสีใหม่ นี่ครับ โอ้ กระบอกแต่ละตัวนี่มีแต่บักเอฟเลยครับ
ทำไมน้ำมันใครเติมน้ำมันเครื่องพี่ ทำไมเติมอะไรเยอะเลย
อี หนึ่งร้อยยี่สิบ บี ครับ โอ้ สีสันสวยงามครับป๋าชาติ เมื่อกี้นี่ยังสวยเลยครับไม่ยังหนาอยู่เลยไม่ไม่บางนะ
อืม น้ำมันเครื่องมันเยอะเกินไง
สวยงามสวยงามเอาจานรงสวัสดีครับ โอ้จานรงตัวนี้ อยู่กับจานรงสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ขายไหมคันนี้ขายไหม
ไม่หยุดขายครับ
ขายบ่
ขายครับผม
โอ้ ขายอย่างเดียวเลยจานรง รงอะไรก็ถ่าย อู้กระบอก กระบอกอาร์มนี่ใหญ่มากครับใช่ของมันหรือเปล่านี่ นี่บักเอฟเลย ปอดไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ โอ้ ตัด ครั้งเดียวครับติดเลย อู้ ไม่มีโหลดด้วย นี่ขนาดเร่งเครื่องเบาๆครับ นี่ เออมาตรฐานมาตรฐาน ปอด ได้ข่าวว่าเปิดสี่สิบห้าหมื่นครับ ป๋าชาติ อี หนึ่งร้อยยี่สิบ บี นี่ ผมยังชอบนะสมัยที่ขับให้กับทีมงานตัวหนึ่งครับ control นิ่มครับบอกตรงเลยว่า control นิ่ม เมื่อกี้สวยมากครับ ใหญ่น่าจะเท่าร้อยสี่นั่นบ้างนี่ <laughs> เออตักดินใส่ดำนี่ มาตรฐานเลยครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่จะตักดินใส่ดำครับราคาไม่แรง กับรถสภาพดีๆครับ นี่ เครื่องนี้ไม่มีโหลด ใบแท็กกว้างเจ็ดสิบด้วยโอ้ มาตรฐาน บึกบึนครับ ขับโดยจานรง นี่ สวิงเงียบๆ แน่บิดตัวได้ด้วย ไอ้ยะ แน่นอนเลย โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน สีสันนี่สวยงามครับเพราะว่า ตำรวจแกเพิ่งทำใหม่ <laughs> สีเดิมจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆครับแต่ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองเข้มหน่อย อย่าไปมองครับเรื่อง ภายนอกครับต้องดูการทำงานดูภายใน ระบบดีไหมช่วงล่างโอเคหรือเปล่า การซื้อรถครับ เนี่ยปั๊มเงียบกริบไม่มีเสียงอึกอัก เร่งเครื่องเบาๆก็ทำงานได้ ประหยัดน้ำมันครับแบบนี้ ช่วงล่างแน่นครับ เฟรมไม่มีผุเลย โอ้ชอบตรงที่พุ่งกีใหญ่นี่แหละ <laughs> กีเท่าร้อยสี่สิบเลย สนใจมาดูรถได้ที่บ้านกรวดครับ ต่อป๋าชาติมาได้เลยครับชาติเจริญทรัพย์ เดี๋ยวนี้นี่ผันตัวเองเป็นอ่า ตัวแทนจำหน่ายรถขุดไปแล้วครับป๋าชาติ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นหมายป้ายแดงหรือว่า รถเก่านอกเก่าไทยครับติดต่อป๋าชาติไม่มีผิดหวังครับ ตักดินขายไม่จำเป็นต้องรถป้ายแดงนะครับนี่ รถประมาณนี้นี่คืนทุนไวครับ ถ้าดูแลดีๆหน่อย โอ้ใหญ่ครับ บูมนี่ใหญ่ครับ วันนี้มาไม่เจอเจ้าของครับ ไม่รู้ไป ถ่ายคลิปที่ไหนครับ E หนึ่งร้อยยี่สิบ บี ของทีมงานโทนหนึ่งนี่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรครับ ที่ขายไปนู่นเลยขายไป ให้ให้เสียยาวหรือเปล่า โอ้นานหลายปีแล้วครับ เพราะว่ารถทีมงานโทนหนึ่งนี่จะหลายคัน จำไม่ได้จำไม่ได้ว่ามีคันไหนบ้าง <laughs> โอ้อาร์มนี่ยาวมากครับ อาร์มพิเศษครับ ยาวยาว นี่กำลังจะทำบ่อปลาอีกลูกหนึ่งครับป่าชาติ นี่ครับเร่งเครื่องเบาๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สนใจครับติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หก สาม ห้า หก ห้า ศูนย์ ครับ สี่สิบห้าหมื่นมาคุยกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ